สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ข่าวเด่นครูสอนภาษาของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ รวมตัวกันสำรวจวัฒนธรรมศาสนาที่หลากหลาย กระทรวงแรงงานสนับสนุนคนวัยกลางคนและสูงอายุให้เริ่มต้นธุรกิจอย่างมั่นใจ ช็อกโกแลตมีคราบขาวอยู่กินได้ หรือไม่อย่ามองข้ามอาการท้องเสียเรื้อรังหากปล่อยไว้อาจกลายเป็นมะเร็งได้ โปรดชมรายงานต่อไปนี้
การรวมตัวของครูสอนภาษาใหม่ สำรวจวัฒนธรรมทางศาสนาหลากหลาย สำนักงานการศึกษาเมืองนิวไทเปจันดังดาน การรวมตัวของครูสนับสนุนการสอนภาษาสำหรับผู้อพยพใหม่ ครั้งที่ หก ที่โรงเรียนประถมศึกษาเป่ยซิน โดยมีหัวข้อ ความเชื่อทางศาสนา งานนี้เชิญกลุ่มที่ปรึกษาการศึกษาระดับชาติผู้กำกับการและครูสอนภาษาผู้อพยพใหม่กว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมเนื้อหาครอบคลุม สาม หัวข้อหลักได้แก่ ประสบการณ์โต้ตอบกับความเชื่อและประเพณี ตลาดวัฒนธรรมหลากหลาย และงานเลี้ยงอาหารเทศกาลศาสนานานาชาติ กิจกรรมประกอบด้วยการวาดไข่อีสเตอร์จากฟิลิปปินส์ การลองเทศกาลขว้างมะพร้าวของมาเลเซีย และการสวมใส่เค เรื่องแต่งกายมุสลิมเช่นจิลบับและทรงกกเพื่อให้ครูได้เรียนรู้และเข้าใจความเชื่อทางศาสนาและพิธีกรรมจากวัฒนธรรมต่างๆอย่างลึกซึ้ง กระทรวงแรงงานสนับสนุนคนวัยกลางคนและผู้สูงอายุให้เริ่มต้นธุรกิจอย่างมั่นใจ เพื่อช่วยเหลือคนวัยกลางคนและผู้สูงอายุในการเผชิญกับความไม่แน่นอนและความท้าทายในการเริ่มต้นธุรกิจกระทรวงแรงงานได้เปิดตัวโครงการ สินเชื่อเพื่อการประกอบธุรกิจสำหรับผู้ว่างงานวัยกลางคนและผู้สูงอายุ โครงการนี้ให้บริการคำปรึกษาด้านการประกอบธุรกิจหลักสูตรการฝึกอบรมและวงเงินกู้สูงสุด สอง ล้านบาท โดยในช่วง สอง ปีแรกรัฐบาลจะสนับสนุนดอกเบี้ยเต็มจำนวนจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม โครงการนี้ได้ช่วยเหลือประชาชนจำนวน สี่พันห้าร้อยแปดสิบสอง คน และจนถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ช่วยเหลือเพิ่มอีก สามพันสองร้อยสามสิบห้า คนแสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่กว้างขวางของโครงการนี้ ช็อกโกแลตมีคราบขาวบนผิวหน้ายังกินได้หรือไม่ ช็อกโกแลตที่ซื้อกลับบ้านเก็บไว้นานมีน้ำค้างแข็งเกาะอยู่บนผิวหมายความว่ากินไม่ได้หรือไม่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่านั่นเป็นเพียงปฏิกิริยาทางเคมีตามปกติโดยทั่วไปเกิดจากอุณหภูมิในการเก็บรักษาไม่เหมาะสมหรือสัมผัสกับความชื้นน้ำตาลละลายเพราะระเหยออกไปแล้วจึงตกผลึกใหม่แม้ว่าน้ำค้างงอแข็งเหล่านี้จะส่งผลต่อรสชาติและรูปลักษณ์เล็กน้อยแต่ก็ยังสามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยหากต้องการเพลิดเพลินกับรสชาติที่ดีที่สุดของช็อกโกแลตผู้เชี่ยวชาญมีคำแนะนำดังต่อไปนี้ หนึ่ง เก็บช็อกโกแลตในที่แห้งและเย็นอุณหภูมิ สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียสเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุด สอง อย่าเก็บไว้ในตู้เย็น สาม เมื่อซื้อช็อกโกแลตให้เลือกช็อกโกแลตที่มีปริมาณโกโก้สูง ไขมันและน้ำตาลต่ำ สี่ หลีกเลี่ยงช็อกโกแลตที่มีสารก่อภูมิแพ้ ห้า หลังจากเปิดแล้วให้เก็บไว้ในภาชนะปิดสนิทเพื่อป้องกันความชื้น อย่ามองข้ามอาการท้องเสียเรื้อรังปล่อยไว้เสี่ยงเป็นมะเร็ง อาการท้องเสียเรื้อรังเป็นปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อยแต่หลายคนมักมองข้ามหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายแรงได้อาการท้องเสียเรื้อรังหมายถึงการถ่ายเหลวที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนานเกิน สี่ สัปดาห์หากมีอาการร่วมเช่นถ่ายเป็นเลือดน้ำหนักลดหรือมีไข้ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีเพื่อหาสาเหตุและป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพในระยะยาวอาการท้องเสียเรื้อรังไม่เพียงส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตแต่หากปล่อยไว้โดยไม่รักษาการอักเสบเรื้อรังอาจนำไปสู่มะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่นอกจากนี้ ผู้ที่มีอาการท้องเสียเรื้อรังมักมีปัญหาขาดสารอาหารขาดวิตามินและพลังงาน ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพอื่นๆ ดังนั้นหากมีอาการท้องเสียต่อเนื่องเป็นเวลานานควรรีบพบแพทย์เพื่อตรวจและรับการรักษาที่เหมาะสมทันที